พอยต์ไหนมั่ง
ไม่ไอตัวนี้ก็ไอตัวนี้อ่า standard เออโอเคไอนี้โอเค
standard เออ
แต่ถามว่ามันจะมีก็คือ อันเนี้ย diameter ที่มันต้องเพิ่มมาคือ
เออ
diameter แบบกับ diameter วัดได้
เออใช่
อ่าใช่ไหมแล้วก็ความยาวความยาวนี่มันปกติใช่ไหมล่ะ อ่าแต่ว่ามันมันจะต่างก็คือพันพันก็คือมันจะมีเกี่ยวกับ diameter เข้ามาของพันน่ะ
อืมไม่ใส่เพิ่มช่องเอา
ใช่ อ่า ก็คือมันพี่ต้องจัดใหม่ แล้วก็มันจะมี stripper อะไรนะพี่ต้องจัดเรียงให้มันเป็นเป็นพันตัด
โหมดอะไร
ก็คือเอาพันตัดกับพัน bending อ่ะให้มันไปอยู่อันเดียวกัน
ก็ใช่ดิต้องแยกกัน
อ่า แล้วคราวนี้พันไอ้ฝั่ง die ก็เหมือนกันเนี่ย พี่ก็ต้องแยก แยก die ตัดออกมาก่อน แยก die ตัดออกมาใช่ไหมล่ะ
อืม
ไอ้ die ตัดอ่ะ มันจะมีผมจะเพิ่มให้ ก็คือมันมีเบอร์ D ห้าหนึ่งสามเข้ามา ห้าหนึ่งสามเข้ามาใช่ไหมล่ะ
อืม
อ่า แล้วพี่ก็ต้องแยกให้มันไอ้นี่กันเดี๋ยวผมจะเขียนเบอร์ให้ แล้วคราวนี้ไอ้นี่มันจะมีความหนาความหนาคือมันวัดแล้วมันอยู่ที่ยี่สิบสี่จุดแปดสี่อ่าไอ้นี่ก็คือไอ้ตรงนี้คือ diameter diameter ของแบบ อ่า แบบที่มันให้มาก็คือว่าไอ้นี่ก็คือ punch รูอ่ะ diameter แบบมันให้มาเท่านี้
อืม
อ่า แล้วอันนี้ก็คือ diameter ที่ผมวัดได้
เออไม่ได้ได้
อ่าแล้วก็คือจะใส่ไปอ่ะ
โอเค
อ่า แล้วก็มันจะมีข้อนี้ พันเบอร์ห้าสองสามสี่สิบสี่ใช่ไหมล่ะ
อ่า
ไอ้นี่ก็คือที่ผมบอกก็คือมันจะมีความสึกหรอตัวนี้มันจะมี Data ข้อหนึ่ง
ที่มัน
เอ็นจี
เออ
อ่าถ้า
ที่มันเกี่ยวข้อง
ถ้าถ้าตัวนี้มันสึกหรออ่าพี่จะใส่เป็นตารางแบบไหนก็ได้
เออ
ก็คือแล้วก็มีพีห้า
ถ้า Data ตัวนี้ เอ็น จี นะคือไอ้นี่สึกแน่ ว่างั้นเถอะ
ใช่ อ่า ก็คืออีกอย่างนึงก็ พี ห้าหนึ่งหกก็เหมือนกันก็คือการสึกหรอก็คือ
เออ ถ้ามันสึก
Data ข้อแปดมันจะเอ็นจี
มันจะไม่เออโหแจ๋ว
อ่า
แจ๋วอย่างเงี้ย
ใช่ไหม
อืม
อ่า เอาแค่นี้แหละมันก็อยู่
เขาได้ตามเราเถอะ
มันก็อยู่ประมาณนี้แล้วก็มี
เยี่ยม
die ตัวนี้ die ตัวนี้ที่เป็นดอกจันก็คือความสูงมันต้องเท่านี้
อืมถ้าเกิดว่ามันมันสูงมากไปเรียบร้อย
ก็คือ ก็คือมันใช่ มันค้ำมันต้องเท่านี้เลย ก็คือมันต้องตามแบบเลย
แล้ว Data อะไรจะไม่ได้ Data อะไรจะไม่ได้
มันจะค้ำไง มันจะค้ำตูดมัน
อืม
อ่า มัน die die ตัวนี้มันจะเท่านี้ เพราะว่าฝั่ง die มันจะ fix
อืมอืม
อันนี้เป็น die ตัดนะ ตัวนี้ die ตัดนะพี่ต้องย้ายมาฝั่งนี้อ่า
ไอโนฮาวเพียบเลย โอเคสูงไม่ได้แจ๋ว
โอเค
จบสำหรับคลิปนี้โอเคนะ
แล้วยัง